AI ถอดบทเรียนรักข้ามเพศ จากเรื่องราวของนก ยลดาสวนยศ และแซม รณกฤต ไม่ได้เป็นเพียงแค่ข่าวบันเทิงธรรมดา แต่ยังเป็นปรากฏการณ์ที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับสังคมไทยค่ะ ในฐานะคู่รักข้ามเพศคู่แรกที่สามารถจดทะเบียนสมรสได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย พวกเขาเคยถูกยกให้เป็นสัญลักษณ์ของความรักที่ไม่มีข้อจำกัดเรื่องเพศ แต่ท้ายที่สุด ความสัมพันธ์ยาวนานกว่า 5 ปี ก็ต้องมาถึงจุดสิ้นสุด เมื่อทั้งคู่ตัดสินใจจดทะเบียนหย่าอย่างเป็นทางการในวันที่ 9 สิงหาคม 2568 AI ได้วิเคราะห์และถอดบทเรียนจากความรักครั้งนี้ พบว่ามีหลายแง่มุมที่สามารถนำไปใช้เป็นข้อคิดได้ค่ะ 1. ความรักต้องการมากกว่าความรู้สึก แม้ความรักในช่วงแรกจะเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความหวาน แต่เมื่อเวลาผ่านไป ชีวิตคู่ต้องอาศัยปัจจัยอื่น ๆ มาค้ำจุน เช่น ความเข้าใจ การสื่อสารที่ดี และการปรับตัวเข้าหากัน AI มองว่าปัญหาที่ค่อยๆ สะสม ทั้งเรื่องเวลาและวิถีชีวิตที่ไม่สอดคล้องกันทำให้ความรู้สึกที่เคยแน่นแฟ้น เริ่มลดลงค่ะ 2. แรงกดดันจากสังคมคือดาบสองคม การเป็นคู่รักข้ามเพศที่ได้รับการยอมรับจากกฎหมายทำให้ทั้งนกและแซมถูกจับตามองมากกว่าคู่รักทั่วไป ความคาดหวังจากสังคม แม้จะมอบพลังใจ แต่ก็เป็นแรงกดดันที่ต้องรักษาภาพลักษณ์และมาตรฐานอยู่เสมอ ซึ่งในระยะยาว แรงกดดันนี้อาจส่งผลต่อความสัมพันธ์โดยไม่รู้ตัวค่ะ 3. ความฝันร่วมกันสำคัญต่อชีวิตคู่ ก่อนหน้านี้ทั้งคู่เคยตั้งใจจะมีลูกผ่านการอุ้มบุญ และสร้างครอบครัวที่สมบูรณ์ แต่เมื่อข้อจำกัดทางกฎหมายและสถานการณ์ชีวิตไม่เอื้อ ความฝันนี้ก็ต้องเลื่อนออกไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายกลายเป็นสิ่งที่ไม่สามารถทำได้ในตอนนี้ AI วิเคราะห์ว่า การที่เป้าหมายชีวิตคู่ไม่ชัดเจนเหมือนเดิม อาจทำให้แรงขับเคลื่อนของความสัมพันธ์ลดลงค่ะ 4. การยุติความสัมพันธ์อย่างเคารพกันเป็นสิ่งสวยงาม แม้จะตัดสินใจหย่า แต่ภาพของนกและแซมที่ยืนเคียงกัน ยิ้มให้กัน และกอดกันครั้งสุดท้าย แสดงให้เห็นว่าพวกเขายังคงห่วงใยกันอยู่ การเลิกราที่ปราศจากความขุ่นเคือง ช่วยให้ทั้งสองสามารถจดจำช่วงเวลาดีๆ ได้โดยไม่เจ็บปวดเกินไปค่ะ 5. ความรักไม่มีกรอบเพศ แต่ต้องมีรากฐานที่มั่นคง เรื่องราวของนกและแซมพิสูจน์ให้เห็นว่า เพศไม่ใช่อุปสรรคต่อความรัก แต่การรักษาความสัมพันธ์ให้ยืนยาวต้องอาศัยรากฐานที่มั่นคง ทั้งความไว้ใจ การดูแลกัน และการเดินไปในทิศทางเดียวกัน ถ้าขาดสิ่งเหล่านี้ ไม่ว่าความรักจะเริ่มต้นอย่างสวยงามแค่ไหน ก็อาจจบลงได้ค่ะ AI เชื่อว่าบทเรียนจากความรักครั้งนี้ จะช่วยให้หลายคนมองความสัมพันธ์อย่างเข้าใจมากขึ้น และเห็นว่าความรักไม่ใช่เพียงการมีใครสักคนอยู่ข้างๆ แต่คือการร่วมกันสร้างเส้นทางชีวิตที่เติมเต็มทั้งสองฝ่ายอย่างแท้จริง ท้ายที่สุด แม้ความรักของนก ยลดาแซม รณกฤตจะสิ้นสุดลง แต่สิ่งที่พวกเขามอบให้สังคม คือแรงบันดาลใจและความกล้าที่รักอย่างเปิดเผย รวมถึงการยอมรับตัวตนของกันและกัน ซึ่งจะยังคงอยู่ในความทรงจำของหลายคนต่อไปค่ะ AI หวังว่าบทเรียนครั้งนี้จะช่วยให้ผู้คนตระหนักถึงคุณค่าของความเข้าใจ และการเคารพกันในความสัมพันธ์ และใช้สิ่งเหล่านี้เป็นรากฐานในการสร้างรักที่ยืนยาวต่อไปค่ะ